ครับตัดมากๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะได้โกนแล้วจะได้โกนสะดวกนะครับ
วันหนึ่งต้องเป็นอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ต้องถอนไม่ต้องถอนเมื่อกี้ป๋าล้างเท้า
เจ้าว่าเลย
พ่อหน้าไปเก็บ เอาตัดมาเช้านี้
พอตัดลึกๆเลยนะครับ อย่าไปเล็มนะเพราะว่าเราจะได้โกนง่ายๆครับตัดลึกๆเลยครับ
เอายามา พวกไปทำงาน
ตัดเยอะๆนะตัดผมยาวๆนะครับเอายาวๆ
มาใหม่เที่ยงมาใหม่ ไม่ต้องถอดถอด ถอดไปเลยแก
กล้องไหนคะกล้องไหนคะกล้องไหนคะ
นยง มาเข้าเลย
นี่เราต้องเอายอยหน้า
แต่ ต้มร้อนๆนะ
ตัดตรงไหนเนี่ยข้างเขาตัดกันหมดแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
ใส่ไปแล้วนะนายกมือเนี่ย
อันนี้พี่สาวนะคะนี่พี่สาว คนที่กำลังตัดนะพี่สาวนะคะบรรยายไปในภาพแล้วนะใครถ่ายวิดีโอ
อันนี้คุณแม่หรือเปล่า
นี่แม่
นี่แม่นี่แม่
ไปมันก็ต้อง ไม่เหมือนเดิมอ่ะ เดินก็ ลำบาก
พอใจแล้วเอารถ วัดมุมเหมือนนี้ ได้เลยได้เลย
มามั่ง อ้าวใช่ มามั่ง
มาแล้วการตัดผม
อ้าว
ล่างดีกว่ามั้ง
มานะจิ๊บมา
พี่น้อยมา
แกมาจับตรงนี้แทนกูมั่งแก
ยังไม่มีลูกนี้มึงช่วยตัดแล้วเหรอ ไม่รู้ว่ามันฟ้องไม่ได้ไอ้โกหกไม่ได้
กล้องใครเนี่ย
มาไกลไม่ได้ป้านี่
ป้าจ๋านี่ลูกป้าจ๋า
จะจิ้มไงเอาลิ้นจิ้มเหรอมีลูกเดียว ถ่ายไม่ทัน